ช่วงนี้กับศิลปวัฒนธรรมนะคะ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์คือที่ยึดมั่นที่สำคัญของคนไทยทุกคนค่ะและธงชาติไทยก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของประเทศไทยเราด้วยมาจนถึงวันนี้คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าธงชาติไทยของเรานี้หรือว่าธงไตรรงค์นี้ถูกนำมาใช้มาแล้วนะคะมีอายุครบ100 ปีแล้วค่ะ
ครับซึ่งวันนี้เองทีมศิลปวัฒนธรรมนะครับจะพาคุณผู้ชมครับไปย้อนรำลึกนะครับว่าที่มาความเป็นมาของธงชาติไทยก่อนที่จะเป็นธงไตรรงค์นั้นมีอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับกับทีมศิลปวัฒนธรรมครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เรามักได้ยินประโยคนี้ทุกครั้งก่อนเคารพธงชาติตั้งแต่เมื่อครั้งยังเด็ก ซึ่งเป็นคำขวัญที่แสดงให้เห็นว่าธงชาติไทยคือผืนผ้าอันประกอบด้วยสีหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่แสดงเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ พฤทธิพลประชุมผลผู้ก่อตั้งและผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยได้เล่าให้ฟังถึงธงชาติไทยซึ่งในยุคแรกของกรุงรัตนโกสินทร์มีเพียงธงสำหรับใช้ในราชการและสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น ประชาชนทั่วไปใช้เพียงธงสีแดงล้วนอย่างเดียว จวบจนรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีการติดต่อค้าขายกับต่างเมืองมากยิ่งขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่ประชาชนไม่สามารถนำธงที่ประดับตาวงจักรไปใช้ประดับเรือได้จึงใช้ธงพื้นสีแดงเพียงอย่างเดียว และอาจซ้ำหรือไม่แสดงถึงความเป็นชาติไทยได้พระองค์จึงโปรดเกล้าให้มีการนำวงจักรออกจากธงและเหลือเพียงช้างเผือก ซึ่งธงช้างเผือกนี้จึงกลายมาเป็นธงชาติแบบแรกของประเทศที่ประชาชนสามารถใช้งานได้
เป็นครั้งแรกที่ทั้งราษฎรและก็พระมหากษัตริย์ต่างใช้ธงแบบเดียวกันนะครับนั่นก็คือธงช้างเผือกช้างเผือกถือเป็นสัญลักษณ์ประจำสถาบันเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับเพราะฉะนั้นก็เปรียบเหมือนกับว่าเวลานำธงช้างเผือกเนี่ยออกไปที่ไหนก็เป็นลักษณะคือพระมหากษัตริย์ทรงปกครองอยู่ที่นั่นด้วย
เป็นลักษณะอย่างนั้นเอง
นะครับ แล้วก็มีการใช้ธงช้างเผือกเป็นธงชาติสยามนะครับจวบจนสมัยรัชกาลที่
ครับ
5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่ 5 ได้ทรงนำช้างเผือกธงช้างเผือกแบบนี้แหละไปประดับทั่วยุโรปเลยจวบจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญต้องเรียกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของธงชาติสยามเลยนั่นก็คือพอขึ้นสมัยรัชกาลที่
ครับ
6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่ 6 นะครับได้มีเขาเรียกว่าเหตุการณ์อุทกภัยใหญ่เกิดน้ำท่วมใหญ่ทั่วกรุงสยามพระองค์จำเป็นต้องเสด็จพระราชดำเนินเยือนราษฎรที่อุทัยธานีนะครับบริเวณวัดเขาสแกกังวันที่13
ครับ อืม
กันยายน 2459 วันนี้เป็นวันสำคัญเลยเพราะว่าได้มีชาวบ้านเนี่ยประดับธงช้างเผือกกลับหัวรับเสด็จช้างเผือกเนี่ยเปรียบเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์แทนของพระองค์
โอ้ครับ ครับ
การที่ช้างเผือกกลับหัวเท้าชี้ฟ้าเนี่ยก็เป็นลางไม่ดี
อื
นะครับพระองค์ทอดพระเนตร
ม
ก็รู้แล้วเราไม่อยากให้เกิดอย่างนี้เกิดขึ้นมานะสิ่งที่ตามมาก็คือ ขณะที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับบางกอกหรือว่านิวัตกลับบางกอกแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ได้เห็นประชาชนจำนวนมากไม่มีธงช้างเผือกรับเสด็จหรอกสิ่งที่ประชาชนชาวสยามต้องเรียกว่าเป็นไอเดียนะเป็นความคิดที่ประเสริฐมากเลยในเมื่อเราหาธงช้างเผือกไม่ได้แต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ต้องการรับเสด็จพระองค์ท่านก็เลยนำผ้าสองสีมาต่อกันคือผ้าสีแดงและสีขาวสีแดงเป็นพื้นของธงช้างและสีขาวเนี่ยเป็นช้างเผือกก็เลยพระองค์ได้ทอดพระเนตรผ้าริ้วเนี่ยสองสีเนี่ยเต็มไปหมดเลยจนถึงบางกอกก็ได้แนวคิดของประชาชนพระองค์จึงตัดสินพระทัยในการออกแบบธงแบบใหม่เราเรียกว่าแดงขาว5ริ้วเลย
อืม ครับ นับจากเหตุการณ์นั้นจึงมีการยุติใช้ธงช้างเผือกมาเป็นธงแดงขาว5ริ้วสำหรับประชาชนและใช้ธงช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นสำหรับหน่วยงานราชการเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2459 และในปีต่อมาจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นธงไตรรงค์อีกครั้งหนึ่ง
จนกระทั่งขึ้นปีพ.ศ.
ครับ
2460 ตรงนี้สำคัญแล้วนะครับคือวันที่ 22 กรกฎาคมเนี่ยสยามเนี่ยได้ประกาศเข้าร่วมสงครามโลกที่ 1 กับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยฝ่ายของเรานะที่อยู่ร่วมกันก็จะมีสหรัฐอเมริกา
อืมครับ
อังกฤษ นะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสซึ่งเคย
ครับ
เป็นศัตรูร้ายกาจกับสยามมาครั้งรศ. 112พอเป็นสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นมิตรประเทศร่วมรบนะและ3ประเทศเนี่ยที่บอกกล่าวมาเนี่ยเป็นแบบ
อืม
tricolor นะธงเขาอ่ะก็เป็นแดงขาวน้ำเงินนะเพราะฉะนั้นพระองค์อยากที่จะมีเขาเรียกสิ่งเตือนใจให้กับชาวสยามว่าครั้งหนึ่งเราเคยปราบอธรรมให้พินาศประลัยไปรักษาความสงบให้กับชาติร่วมกับสัมพันธมิตรก็เลยเปลี่ยนแบบธงแดงขาวห้าริ้วให้ตรงกลางเป็นสีน้ำเงินเป็น3สีเหมือนกับชาติมหาอำนาจ
อ๋อ อืมครับ
เราจึงเรียกว่าไตรรงค์
คำว่าธงไตรรงค์ที่เราใช้เรียกธงชาติไทยที่มีริ้ว5แถบสีแดงขาวน้ำเงินนี้ไม่ใช่เพียงคำเรียกทั่วไป เพราะทั้งสีและชื่อเรียกนี้ล้วนเป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้ทั้งสิ้น
ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ขอร่ำลำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้ง3งามถนัด ขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์ใหม่พระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติและศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามนะครับ
นับจากวันนั้นมาจนถึงปีพุทธศักราช 2560 เป็นเวลาครบรอบ 100 ปีแล้วที่ประเทศไทยได้มีการประกาศใช้ธงดังกล่าว
ปีพ.ศ. 2560 จึงเป็นวาระครบรอบ 100 ปี ของการประกาศใช้ธงไตรรงค์และก็เป็นที่น่าดีใจครับรัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย
ในฐานะของการเป็นธงสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเป็นแถบสีที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชนชาติไทย การนำธงไปใช้จึงควรถูกต้องตามหลักการดังเช่นในประเทศไทยหากมีการประดับธงร่วมกับธงประเภทอื่นๆจะต้องให้ธงชาติอยู่ในระดับที่สูงกว่าธงอื่น ซึ่งรวมถึงการประดับคู่กับธงพระปรมาภิไธยหรือธงพระนามาภิไธยด้วยเช่นกันและต้องอยู่ทางด้านขวาของธงอื่นที่ประดับคู่ด้วย ในวาระครบรอบ 100 ปีของธงชาติไทยนี้การประดับธงชาติให้ถูกต้องตามหลัก รวมถึงการเข้าใจและการตระหนักในคุณค่าความหมายของธงชาติไทยนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและคนไทยพึงระลึกถึง ทีมศิลปวัฒนธรรม NOW26 รายงาน